สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับควานอ้อมนะคะ เป็นควานหญิงนะคะ แล้วก็วันนี้ควานดอนนะคะ มาพบกับน้องเมตตาด้วยนะคะ วันนี้พี่ๆขาโอ้ป้อนกล้วยน้องเมตตานะคะหนึ่งชิ้นไม่กินค่ะ ต้องกินสองข้างนะคะ พี่ๆค่ะ ดูสิคะป้อนกันใหญ่เลย โอ้ดูสิคะพี่ๆ
เคี้ยวหน่อยค่ะ
เคลียร์ด้วยค่ะเคลียร์ด้วยโอ
เคี้ยวหน่อยค่ะ
้
กินไม่ทันแล้วอ่ะ
อันนี้ควานอ้อมนะคะ
กินเก่งมากเลยอ่ะ
ควานพี่อ้อมก็ได้นะคะ เรียกง่ายๆนะคะ ควานพี่อ้อม นี่ค่ะ มีควานดอนควานพี่อ้อม ควานพี่อึ่งนะคะ นี่ค่ะ ป้อนกล้วยน้องเมตตานะคะ น้องเมตตากินเก่งมาก เรื่องกินขอให้บอกเลยนะคะ เมตตานี่
ดึงออกจากมือเลยอ่ะ โอ้โห
โอ้กินไม่โอ้
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
เสียงอะไรแล้วเสียงเสียงอ่ะหมด
ขอเสียงหน่อยค่ะ เราจะเดาไหนขอเสียงหน่อย
เสียงเสียงเสียงเร็ว
เมตตามานี่
เออสวยๆอีกสวยอีกรอบนึง เออโอเคค่ะ
นั่งลงหน่อยนั่งลงนั่งลงก่อนเร็ว
อ่ะนั่งลงพี่อ้อมไอ้กาวแซงไหม
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน เอาใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไอออนไอกาวแซงนู่นอ่ะ
นั่งลงหน่อยนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
ดอมไอออนไอกาวแซงไหม
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลง
เมตตานั่งลงเมตตานั่งลงค่ะ
นั่งลงนั่งลง
พี่อ้อมป้อนไม่ทันแล้วนะคะพี่พี่ดูค่ะ เมตตากินเก่งมาก
มาก
โอ้อร่อยมากเลยค่ะพี่พี่ อร่อยมาก
ขอกินด้วยได้ไหม ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ
วันนี้นะคะเห็นสาวไม่ได้สาวกับสาวมาเจอกันนะคะ พี่ๆกินใหญ่เลยโอ้โหหมดแล้วค่ะ
โอ้โหเอาปากทำไม
หมดแล้วค่ะ สงสัยต้องอีกอีกเครือหนึ่งนะคะเนี่ยพี่อ้อม
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน โอ้โห
เร็วๆหน่อยพี่อ้อมกลองกลอง
หมดแล้ว หมดแล้ว
เออ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ขออีกค่ะขออีกนิดนึง อ่าน้องเมตตาหมุนอยู่แล้วค่ะดูน้องเมตตาหมุนนะคะพี่พี่เต้นเต้นค่ะเต้นไอจุ๊บไป
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ อุ้ย
จุ๊บ
จุ๊บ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  ขอในนาก็ขอใน
เออ
อ่ะเต้นเต้นเต้น
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
อ่ะนั่งลงหน่อยเร็วนั่งลงนั่งลง
อ่ะยกขาด้วยยกขายกขาด้วยยกขาด้วย
น้องไม่ตามน่ารัก ยกขายกขาก่อนเร็ว จุ๊บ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 
ให้จุ๊บแก้มสิพี่อ้อม
อ่ะจุ๊บแค่ไหนอ่ะเร็ว อันนี้ตกใจ นอนนอนนอนหมอไป นอน
นอนนอนนอน
นอนนอน
นอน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 
นอน
นอนลงนอนลง
นอน
นอนลง นอนลง เก้าเอ็ดไหม อย่าทันเด้อไอเอาเนี่ยบึนแปดนาทีเด้อพี่อ้อมนอนลง
นอนนอนนอนเอ้
เออเอ
ย
อไม่ใช่นอนแบบนั้นอันนี้มันสวัสดีแล้ว
สวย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  อ่ะให้กินยาให้กินยา
อาหารกินยาค่ะได้รางวัลแล้วค่ะ
กินหมดแล้วกินแน่ค่ะ
โอ้
โอ้
หกโมงคือดึงคือตะไคร้ไส้
ดีดี
อ๋อเนี่ยบืนนาดา
กี่นาทีแล้วนะ
สามนาทีอิงไส้ไอ้ดุนดูไงไปบืนต่อเป็ดเนี่ย มึงก็แกละไอเลย
นอนนอนแล้วนอนนอนนอน เมตตาเมตตานอนหน่อย
น้อง
<laughs>
น้องเมตตา
สงสัย คิดถึงแม่หญิงแล้วมั้ง
คุยคุยที่ลิเกตังไงไปดูกันวัวตัวไหนคือวัวเนี่ย
ไม่มีกล้วยให้กินแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ
มันไม่อยากให้ มันกินออกมาเลยมันเป็นมันเรื่อง เอาไว้นี่ดีกว่า
แอะวันเนี้ยแน่ก็เอ็ดแน่
ปากเราช้าง
แสดงว่าบุญถ่ายคลิปอะจริงอะถ่ายคลิปบุญเอา อ่าเมตตาโอ้อร่อยมากเลยค่ะพี่ๆโอ้โหดูสิคะ
โอ้
กินใหญ่เลย
น้องกินเก่งนะคะ น้องเมตตากำลังน่ารักเลยพี่ๆมาหาน้องเมตตาได้นะคะ
ถ้าลงแล้ว
ที่หมู่บ้านช้างนะคะ
น้องเมตตาเรื่องกินขอให้บอกค่ะพี่ๆ
เอาคุณในนี่
กินเก่งมาก
เครื่องความ
กินกล้วยน้องชอบกินกล้วย
อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยไหมคะโอ้
พยายาม มาตรงนี้แล้วก็
แต่น้องเขาจะกินเลอะเทอะนิดนึงนะคะพี่ๆค่ะ
แต่น้องกินหมดเลยนะคะ
เออ
โอ้โอ้
มาตกคันหนึ่งที่นะมีอยู่มีอยู่
อร่อยมากเลยค่ะโอ้โหอร่อยมากเลย
คันห้าดาว น็อตอย่างเงี้ยเนี่ยพวกอาร์มามันใช้อย่างเงี้ยแหละ
บรรยากาศก็ดีด้วยค่ะ
อาร์ห้า ใช้น็อตอย่างเงี้ย
เต้นไปด้วยกินไปด้วยก็คือเมตตานะคะ โอ้ มีความสามารถพิเศษจริงๆ อะไรเจ้าค่ะพี่อ้อม
อะไร เข้าห้องน้ำเลยเดี๋ยวพอเดินไป วิ่งเข้าห้องน้ำเลย ห้องน้ำฝั่งนู้น
อ๋ออร่อยมากเลย บรรยากาศดีมากเลยนะคะพี่ๆค่ะโอ้โห
น้องเมตตานอนเลยเร็วนอนนอน
ออนนอนสวัสดีเนาะ
นอนหน่อยค่ะ
นอนนอนนอนลง
นอนเร็วๆคนสวยนอนหน่อยเร็ว นอนเร็วๆเดี๋ยวให้กินกล้วยอีกเดี๋ยวไปเอากล้วยมาให้กินนะ นอนหน่อยค่ะ ไม่นอนเลย
เชื่อฟังอยู่นะพี่อ้อมแต่ไม่นอน
น้องยังไม่รู้น้องดึงแรงมากเลยค่ะ
อร่อยอร่อยไปเลยจ้าวันนี้โอ้โหโอ้โห
อย่าโยนมาทางนี้นะคะ
ท่านใดที่จะมาหาน้อง เมตตามหาเฮงนะคะ มาหาได้นะคะ ที่หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะ ร้านสิริพรโอท็อปนะคะ ตรงข้ามปั๊มพีทีนะคะ พี่ๆค่ะมาป้อนกล้วย ป้อนสับปะรด ป้อนข้าวโพดให้น้องๆนะคะ อร่อยไหมเมตตาจะหมดแล้วค่ะพี่ๆค่ะดูสิ
โอ้เขาเขากินเขาจะกินใบก่อนเขากินใบเสร็จแล้วเขาก็จะกินต้น
เมตตาหลายท่าหลายทางเนาะ
ยกหน่อยขอเสียงหน่อยค่ะขอเสียงหน่อยค่ะคนสวยคนสวยขอเสียงหน่อยค่ะ คนสวย โอ้
เออ
คนสวยขอเสียงหน่อยโอ้จุ๊บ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 โอ้ อะนอนก่อนจะเอากล้วยมาให้ค่ะ
เอามือหน่อย ขอมือหน่อยเร็ว มาเร็วมาเร็ว กินค่ะ ตอนนี้กำลังกินอยู่ กินอร่อยมาก ท่านใดดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมทีมงานเรานะคะ ในการทำคลิปให้ชมต่อไปนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ